สวัสดีครับวันนี้เรามีทริปไปเที่ยวรีสอร์ทฮันนี่ควีนรีสอร์ทครับเป็นรีสอร์ทของคุณลุงเอง เดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูกันก่อนว่าสมาชิกเรามีใครบ้างนะครับ เริ่มด้วยนี่ครับครอบครัวใกล้ๆก่อนเลยครับ นี่ป้าฝนกับ เนี่ยลุงน็อตนี่แล้วก็พานี่มาช่วย น้องภูผาน้องภูผาสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนกล้องก่อนเร็วสวัสดีครับกี่ขวบแล้ว กี่ขวบแล้ว5 ขวบชื่อจริงชื่ออะไรครับ พุทธิวัฒน์ โอเคอันนี้ครอบครัวที่หนึ่งครับครอบครัวของ ไทยหว่องครับไทยหว่องมาทั้งหมดกี่คนครับทั้งหมดกี่คน สี่ สี่ หันหน้าสวัสดีกล้องหน่อยครับ นี่ชื่ออะไรนะ เราเรียกไม่ถูกตลอดเลย นีนไม่ใช่มีม นีน นี่
นี่ภูมิใจนำเสนอ
สุดหล่อของเราชื่ออะไรครับ
สวัสดี
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยกี่ขวบครับเรากี่ขวบครับ
3 ขวบ
3 ขวบเว้ยโอเค เดี๋ยวนี้ไปพาไปเล่นพาไปเที่ยวโอเคเนาะ เอ้ย น่ารักแล้วนี่ครับอีกอันนี้ครับคู่หูดูโออันนี้ ชื่ออะไรนะมึงชื่อจริงชื่ออะไรนะตอนนี้ชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อธนวัฒน์ครับ
ธนวัฒน์
รู้สึกเขิน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคัน
กูรู้สึกเปลี่ยนชื่อมาแล้วกูรู้สึก
หนึ่งคันสองคัน สามคัน ตอนนี้มีตรงนี้อยู่ประมาณ4 คัน 4 คันแล้วเดี๋ยวเจออีก2 คัน กี่คนวะทั้งหมด น่าจะประมาณ10 กว่า15ได้เดี๋ยวเรา ทานข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปดูต่อว่าเดี๋ยวเราไปคาเฟ่ก่อนแล้วก็ไปรีสอร์ท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างครับทริปนี้ยุ่งเหยิงมากครับไปครับไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงที่การมาชีครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่ไม่มานานแล้วอะเดี๋ยวเราลองไปเดินดูข้างในคร่าวๆก่อนดีกว่าว่ามุมเป็นยังไงบ้าง นี่ครับบริเวณบ่อปลาแล้วก็สามารถมาหยอดเหรียญเอาอาหารปลาตรงนี้ได้ครับอากาศกำลังดีไม่ร้อนมากคนถ่ายรูปเยอะแล้ววันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับ นี่ครับไปนะครับ โอ้ ยถนนตรงนี้มีรถเพิ่มขึ้นมาครับ โอ้โหเฟี้ยวมาก ผมไปขับที่กรุงเทพโคตรเท่อะแต่น่าจะโดนตำรวจเรียก โอ้โหลั่นแน่นอน บรรยากาศโดยรวมครับเหมือนจะเปลี่ยนไปพอสมควรเหมือนกันครับ ไปแล้วเดี๋ยวเราไป ดูเมนูที่เราสั่งมามีอะไรบ้าง เดี๋ยวตอนนี้เราถ่ายรูปอะไรรวมกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตามภาพนะครับ เดี๋ยวเราต่อไปเราน่าจะไปที่ที่พักกันเลยครับ เพราะว่าได้เวลาแล้วประมาณกะว่าถึงประมาณบ่าย 2เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคันนึง เดี๋ยวต้องไปชาร์จแบตก่อนด้วยที่ปั๊ม แล้วก็เดี๋ยวซื้อของเข้าไปกินกันไปครับตามไปเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วครับฮันนี่ควีนรีสอร์ทครับ ตอนนี้กว่าจะกระจายห้องได้ว่าใครนอนห้องไหนรอไปชั่วโมงกว่า แล้วนี่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันด้วยครับ ระหว่างมา เสยต้นไม้ในรีสอร์ทไป กำลังซ่อมอยู่ แล้วตอนนี้กำลังจัดแจงห้องนะครับ มีห้อง UFO นะครับ เนี่ยถอยไปนอนแล้ว แล้วก็ตรงนี้ในตึกนี้3ห้องครับ ในตึกนี้ชั้นล่างนอนกัน3ห้อง แล้วก็นี่ครับ2ห้อง แล้วก็นู้น2ห้อง แล้วก็ห้องนู้นอีกห้องหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ชื่ออะไรนะ เราชื่ออะไร
ชื่อหว่องครับ
ชื่อหว่อง ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อกิติพันธ์แท้หว่อง
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่สมุทรสาครครับ
เรียนจบจากที่ไหนมา มัธยม
มัธยมวัดสิงห์ High School Convent ครับผม
โอ้โหโรงเรียนบ้านนอกนะโรงเรียนนั้นน่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
<laughs> แต่กูก็เรียนมาเหมือนกัน
<laughs>
จริงจริงจริงว่าต้องเป็นอะไรมัธยมสิงห์คอนแวนต์
อ่าใช่ใช่ high school ในพระราชนูปถัมภ์นะครับ
นี่ครับ ตอนนี้จะมี2ห้องมีดาดฟ้าด้วยครับ เดี๋ยวเราลองไปดูภายในกันดีกว่า
จริงๆอ่ะเข้าไปดูข้างในนะห้องน้ำใหญ่ห้องน้ำใหญ่
ไปดู ภายในลองไปดูภายในครับ เป็นไงครับเตียง โอ้โห สวีทนี่มีอ่างด้วย นี่ครับ โอ้โห แล้วยังมีชักโครกทองคำด้วยครับ เกือบทุกหลังเลยนะ ชักโครกทองคำ เอาสมมติห้องนู้นไม่ดีเหรอ
ไม่เขา อันนี้มีอ่างค่ะอยากแช่อ่าง
อ๋อจะโอเค อ๋อ ห้องนู้นไม่มีอ่างเหรอ ฝั่งนู้นอ่ะ เอ้ย ปกติมีอ่างทุกห้องนะ
เราจะให้สองคนนี้อยู่อ่างด้วยกันไม่ดีหรอก
<laughs> โอเคครับ หลังที่หนึ่งครับ จบไปครับ เดี๋ยวไปดูภายในห้องนี้กันด้วยครับ ก็มีดาดฟ้าเหมือนกัน มีเปลมี แล้วดูวิวครับ โอ้โห จุดถ่ายรูปจะเยอะมากเลยครับ ดูภายในห้องกันครับ มาเลยครับ โอ้โห ตกใจนึกว่าห้องมืดๆ อ๋อ แต่ห้องมันจะเล็กนิดนึง ห้องนี้จะเป็น2ห้องนอน ฝั่งนู้น ออกทีวีจอใหญ่อยู่นะ อ๋ออยู่นี่ หาห้องนอนไม่เจอ โอ้ยนี่มีเตียง2ชั้นด้วย อันนี้ห้องใครก็ไม่รู้เปิดเข้ามา โอ้แล้วมีห้องข้างบนอีกครับ โอ้ยบันไดเฟี้ยวอ่ะ แต่อันตรายอยู่นะ ถ้าเด็ก มีเตียงข้างบนอีก โอ้ หลงนะครับ เข้าไปเข้ามาหลงนะ นี่ครับอีกห้องหนึ่งของเรา อันนี้ของผม จองส่วนตัวเลย ได้จะแบ่งกันมันมีทั้งหมด3ที่นอน แต่มันไม่มี ที่กั้นนะ เหมาะสำหรับครอบครัวมากกว่าอันนี้ ห้องนี้ก็จะเป็น นี่ครับมาแล้ว นี่จะเป็น3ที่นอนนะครับนี่ ตรงนี้1ที่นอน ด้านนี้1ที่นอนอ๋อห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ทำอะไรโป๊อยู่เหรอ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นดูข้างบนด้วยนี่มีข้างบนอีก1ที่นอน โอ้โหงงไปหมดเลยคราวนี้ ไปดูครับตามขึ้นมาครับตากล้องครับตามขึ้นมาครับ <laughs> โอ้โห แต่คือเหมาะสำหรับครอบครัวมากกว่าห้องนี้เพราะว่ามันจะไม่มีกั้นเป็นสัดส่วน มันมีระเบียงข้างนอกด้วยน่าจะขึ้นจากข้างหลังมั้ง ครับมาแล้วครับตอนนี้คุณโสภามาถึงที่ฮันนี่ควีนรีสอร์ทแล้วนะครับ พี่ชายยังอยู่ไหมผู้ชายยังไม่ตื่นเขาบอกยังไม่ตื่น
อ๋อยังคนนี้น้องชายค่ะ
อันนี้ <laughs> มาทำอะไรครับเนี่ยวันนี้มาทำอะไรครับ
อ๋อลูกมันบังคับให้มา
<laughs> ลูกหรือลุง <laughs> ดูเจ๊แต่งตัวครับเดี๋ยวขอดูโฉมแต่งตัวโอ้โห
ลูก
<laughs> เดี๋ยวอาจจะต้องไปเซ็นเซอร์นิดนึง <laughs> โอเคครับไปงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปเก็บของข้าวของอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนช่วงเย็นๆกันอีกทีนึงว่ากินอะไรกันยังไงแล้วก็มีที่อะไรไปไหนบ้างตอนนี้เรามีกิจกรรมให้เล่นด้วยครับมีรถEV นะครับมินิแล้วก็จะมีตัว ATV ให้ขี่อยู่2คันแล้วก็รถก็ขี่ได้ถ้ามาพักที่นี่นะครับ คันทองไม่ได้คันทองของเจ้าของรีสอร์ท <laughs> ได้ครับไปเดี๋ยวเราไปดูตอนเย็นกันทีนึง
A few moments later.
ตอนนี้ช่วงเย็นครับเป็นเวลาหมูกระทะ time ครับ ข้างบนกำลังชิลอยู่ครับข้างบน อันนั้นอะไรที่นั่งพิเศษ
ตอนแรกกูจะปีนขึ้นไปกินข้างบนด้วยไม่มีที่วาง
<laughs> กินบนหลังคา
หา
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ อะไรอร่อยครับ มาม่าใช่ไหมครับ มีหมูหรือยังครับ
ฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ข้างล่างเป็นไงเขาบอกอิ่มแล้ว
Day 2.
ครับตอนนี้เรามาถึงที่วัดถ้ำเสือแล้วครับแต่พอดีเรามาจอดที่ด้านหลังมันจะประหยัดการเดินขึ้นบันไดไปสักนิดนึงครับสักขั้นหนึ่ง มันจะมีอยู่สองช่วงตอนนี้เราเหลือแค่ช่วงเดียวขึ้นไปถึงข้างบนแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปเจอเพื่อนๆกันเพื่อนๆจอดรถข้างล่างแล้วก็ ขึ้นมาบันไดยาวๆ เราไปขึ้นเดินขึ้นกันนะครับ
ถึงแล้วขึ้นไปข้างบนแล้ว
โอ้ เมา อะไรอะ อะไรอะ
กำลังจะวิ่งลงไปแล้ววิ่งขึ้นมาใหม่
เย้ ยาวไหมคงยาวไหม
หมูกระทะกูหมดแล้วเมื่อวาน
<laughs> ใช่เหรอ
แคลอรี่หมูกระทะกูหมดแล้ว
<laughs>
กูไม่เหลือแคลอรี่ตกค้างแล้ว
เอาไม่มาจอดตรงนี้ตรงนี้ใกล้ๆนี่ไงเดินแค่นี้เอง
ไม่รู้ไงก็เห็นมันมีซ้ายบนกับซ้ายล่างเราเลือกซ้ายล่าง
เออ อ๋อ
ลูกมึงอ่ะ
อะไรนะไม่มาไม่มา ไม่ได้อากาศเกิน27องศาก็จะไม่ออกมาโดนอากาศเลย นี่มาเดี๋ยวเรามาถ่ายคอนเทนต์กัน
ไอโบอะ
ลงรถรางอันนี้นะครับ
มึงเห็นป้ายเขาปิดเปล่าห้ามเล่น
อะไรเดี๋ยวก็เปิดให้
เขาห้ามเล่น
นี่ไง
ไม่ดีหรอก แล้วดูดิ safety เราคืออะไรน่ะยางวง
น่าจะทะลุรถตู้ไปเลย เราไปดูความชันของบันไดอีกฝั่งนึงครับฝั่งด้านหน้าที่คนเขาขึ้นกันมานะครับโอ้โห my god เห็นลงไปข้างล่างเลยไหมโอ้ยแต่เขามีท่อซิ่งอยู่นี่ใช้ได้ป่ะท่อซิ่งใช้ได้ป่ะ <laughs> เฮ้ยต้องมีถุงซิ่งด้วย
หมุนตุลุกตุลุกอยู่ตรงนี้เหรอ อันนี้ไปยาวเลย
มันเบรกได้เบรกได้ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ทุกหน่วยนะทุกหน่วยทุกหน่วยเตรียมตัวแล้วนะทุกหน่วยเดี๋ยวเข้าชาร์จเลยนะทุกหน่วยแรงดีๆนะแรงดีๆไว้เลยนะพักกันก่อนครับ นั่งเดินไปเดินมาแต่ยังดีวันนี้อากาศไม่ร้อนมาก ร้อนไหมครับร้อนไหมร้อนไหม ไม่ร้อนครับอากาศเย็นสบายกี่องศาไม่รู้
น่าจะ 38ดูตรง
ฮะ
ไปถึงอุณหภูมิอากาศแล้วพี่
เอาอุณหภูมิอากาศ
อุณหภูมิหัวกูเนี่ย ร้อนที่หาย
ได้นับไหมกี่ขั้นขึ้นมา
ฮะ
อ้าวไม่ได้นับเดี๋ยวไปนับให้หน่อย
เลิกน้ำไป3ขั้นแรกแล้วครับ
ถวายสังฆทานไอ้เหี้ย
ทำไม
แหกปากไข่บอมมาซะงั้น
ใช่เหรอ
นี้ไม่ให้กู มา
ใช่เหรอกำลังพากำลังสวนเลยเหรอ
แล้วจะว่าเฮ้ยเหี้ยเบาไง
กูบอกเตรียมตัวทุกหน่วยเตรียมตัว
เข้าชาร์จด้วยเมื่อกี้ ดูหน่อยตัวเข้าชาร์จ
เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านอาหารริมสะพานข้ามแม่น้ำแควครับ เป็นรถไฟสายมรณะ ตอนนี้กำลังจะออกจากวัดถ้ำเสือแล้วไปครับเดี๋ยวเราไปลงบันไดไปกันต่อครับตอนนี้เรามาอยู่ที่อาหารแพกู๊ดเวย์ครับริมทางรถไฟสายมรณะครับข้ามแม่น้ำแคว โอ้วิวดีมากครับ ไปเดี๋ยวเราสั่งอาหารมาก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับรสชาติเป็นยังไงเหมือนมารีวิวร้านอาหารเฉย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อน ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควครับเป็นทางรถไฟสายมรณะ พอดีเมื่อกี้ก็เล่นถ่ายคลิปถ่ายอะไรรูปเล่นไปแล้วเดี๋ยวลองไปดูภาพเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูอีกทีนึง เดี๋ยวเราก็ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะตัวกลับกรุงเทพก่อนไม่รู้รถจะติดหรือเปล่าครับวันนี้หลังจากวันหยุดยาวด้วย ไม่มีแล้วครับจบทริปนี้เงียบๆไปครับไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า
เอายังกล้ามขากูขึ้นแล้วนะ